สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องกินแอลกับนิว วันนี้น้องจะมาแปลงเมนู แกงแคไก่ วันนี้ก็ไก่ห้าบาทผักสามร้อยเจ้า มาเพื่อมาเอามาตำพริกแกงกันเลยเจ้า ก็จะมีหอมแดงหอมขาวในนี้เนอะแล้วก็พริกแห้งเจ้าเดี๋ยวน้องจะตำน้ำพริกแล้วเนอะเจ้าน้องจะใส่เกลือลงไปเนอะให้มันจะได้ตำง่ายขึ้นเจ้า ดูแล้วเนอะเจ้าพริกหอมเริ่มเข้าตีละนิวก็จะใส่กะปิลงไปสูตรแล้วนะเจ้าเจ้า ตอนนี้น้ำมันที่ตั้งไว้ก่อนฮ้อนได้ตีแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะเอาพริกลงไปคั่วแล้วนะเจ้า การทำกับข้าวทำแบบง่ายๆ ถ้าเราอยู่หอมันมีเตาแก๊สมันมีเตาฮังโลเราก็ใช้กระทะไฟฟ้าเจ้า เนี่ยที่ไหนก็เนี่ยได้พกกระทะไฟฟ้าอย่าแก่น <laughs> เอาละเนอะอืมกลิ่นหอมขนาดเจ้าหอมไปสามบ้านแปดบ้านพวกเนอะ <laughs> เราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปแล้วนะเจ้า วันนี้ไปเอาปีกไก่มาใครอยากกินปีกไก่ตัวเจ้าก็เลยเลือกเป็นปีกไก่ใส่นี่จะปรุงรสแล้วนะเจ้านี่จะใส่รสดีลงไปหน่อยอืมกลิ่นหอมสดๆพี่น้องเจ้าน้ำก่อนเดือดแล้วเนอะเดี๋ยวน้องจะใส่ผักลงไปแล้วนะเจ้าผักแกงแคก็จะมีผักแคดอกแคบะเขือแล้วก็ลูกโดดเจ้าเพิ่นก็จะใส่รวมๆกันแม่เฮาเนาะแล้วก็มีใบแคมีออกเปล่า เดี๋ยว เจ้าตอนนี้ขออนุญาตใช้สองมือแล้วเนอะมือมันน้อย มือเดียวมันแบบกุ้ม แล้วก็มีผักชีฝรั่งมีหน่วยแบบแควนหรือว่ามะเขือพวง เจ้าตะกี้น้องอู้ผิดไปหน่อยบักแขวงไม่ใช่บักแขวนเนอะ เปิ้นตึงว่าไก่ห้าบาทผักสามร้อยเนอะวันนี้นะถ้าคนไหน บางคนเปิ้นก็จะใส่จิ้นหมูจิ้นควายจิ้นแห้งแล้วแต่เราสะดวกเนาะ เจ้าบางคนเปิ้นก็จะใส่จักไข่ลงไปตัวแต่ว่าวันนี้นิวไม่ได้ใส่เจ้าแล้วก็เปิ้นก็จะใส่ถั่วเน่าแคบ ถั่วเน่าที่มันเป็นแค่นั้นนะ แต่ว่าวันนี้ น้องมักแฮน้องใส่แฮแตนเจ้า พริกแกงก็มามีอย่างนักนะเจ้าก็มี หอมขาวหอมแดงแล้วก็ กะปิเกลือ บางตี้เพื่อก็จะเอาจะไข่ซอยใส่ไปตัวแล้วก็ตำรวมกันแต่ว่าวันนี้นิวไม่ได้ใส่เจ้าแล้วก็อัน น้องใส่แฮแตน กินเริ่มหอมมาแล้วเนอะ เดี๋ยวน้องอันรอให้มันเดือดสักกำเนาะเดี๋ยวจะมาตักให้จีมเจ้า โอ้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสุกแล้วนะเจ้าเดี๋ยวน้องจะตักใส่ถ้วยแล้วเนอะ มาเจ้ามากินแกงแคกันดีกว่า ตะกี้ลักจีมไปกำแล้วเจ้าเหมาะขนาดแกงแคไก่ เดี๋ยวสดน้ำสักกำเนอะ มันฮ้อนขอเป่ากำ อืม ฮะ โล่งคอดีขนาด กินข้าวแค่หมูนะเจ้าเหมาะ ฮ้อนก่อฮ้อนเหมาะก่อเหมาะ เปิ้นมันเป็นอัน แกงแคไก่เนาะมันก็เหมือนคล้ายๆแกงเลียงของคนไทยแต่ว่าเป็นแกงแคเมืองเมืองเฮา ผักสะปะผักหลายอย่างเจ้าเพื่อสุขภาพตัวเอง ดีหน่อยวันนี้ฝนมาตกเนาะ อากาศหมอกหมอกกำลังดีเจ้า กินไก่หน่อยเดี๋ยวพ่ออย่าถามว่าไก่ห้าบาทมีไหนมีในนี่เจ้านะเหมาะ เจ้าเดี๋ยว สำหรับวันนี้คลิปนี้ถ้าใครชอบแกงแคแบบเมืองเมืองของนิวก็ฝากกดไลค์กดติดตาม โอ้มันฝนเริ่มจะลง อันเดียวสักกำนิวขอตัวไปกินแกงแคในบ้านนะเจ้าแล้วเดี๋ยวอย่างใดค่อยปะกันคลิปหน้านะเจ้าวันนี้ขอบคุณเจ้า